ครับก็กลับมาที่ Good Take Studio ของเราเราวาร์ปกลับมาเลยเพราะว่าเมื่อกี้ จะไปถ่ายปิดที่ที่วัดปากน้ำเป็นวัดที่ห้าวัดสุดท้ายแล้วก็ไม่ทันตากล้องมันมัวแต่โอเอโอเอกว่าจะเซตกล้อง
ครับ <laughs> หิวข้าว
กว่าจะเดินขึ้นไปบนชั้นสี่ชั้นห้ากว่าจะหานู่นหานี่ไม่ทันอีก
หิวข้าว <laughs> น้องอุ้ย <laughs>
ตั้งกล้องแล้วถ่ายไม่ได้ ก็เลยกลับมาที่สตูนี้ก่อน
อ่า
ก็เป็นวัดปากน้ำเป็นวัดที่มีความสำคัญตั้งแต่สมัย
วัดที่เท่าไหร่นะพี่
อยุธยาวัดที่ห้า
วัดที่ห้าครับ
เออวัดที่ห้าแล้วก็
<laughs>
เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่ง ที่มีถาวรวัตถุมีสถาปัตยกรรม มีปูชนียสถานปูชนียบุคคลเช่น
บุคคลสำคัญเยอะ
หลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยท่านก็คือเป็นเป็นพระเกจิชื่อดังเป็นต้นตำรับของวิชาธรรมกาย
ๆครับ ครับ
แล้วก็
สมเด็จช่วง
สมเด็จช่วงก็ท่านเพิ่งจะมรณภาพไปตอนนี้ศพของท่านก็ยังยังตั้งอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ เพิ่งละสังขารไป
ใช่เพิ่งจะละสังขาร
ครับ
ที่สำคัญเลยคือเป็นแลนด์มาร์คของของกรุงเทพเลยตอนนี้ก็ว่าได้ก็คือ พระธรรมกายเทพมงคลอ่ะ
ฮะ
เป็นปางสมาธิ
ที่ใหญ่ที่สุดในประเท่ศ
เอ อปางสมาธิที่ใหญ่ที่สุดสร้างด้วยเอ่อเนื้อสำริดสร้างจากไทยหรือจีนเอาจริง
ทองแดง จีน
จีนเหรอ
และประกอบประกอบที่ไทย
เหรอ
อันนี้ข้อมูลอ้างอิงจากใครนะพี่
สรุปเป็นศิลปิน เพื่อนกู ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ
<laughs> แต่เขาเป็นช่างเขียนอยู่ที่นั่น
อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เออใช่ก็คือพระเนี่ยมีหน้าตักประมาณสักสี่สิบเมตรได้ไหม
สี่สิบเมตรครับพี่
สี่สิบเมตรแล้วสูงหกสิบเก้าเมตร
หกสิบเก้าเมตรครับ หกเก้า
เป็นลักษณะของการเป็นพระปางสมาธิเออพระเกศบัวตูม
สมาธิ ครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครได้เห็นตอนนี้
ต้องเรียกว่าบัวตูมใช่ไหมครับ ไม่ใช่ดอกบัวใช่ไหม
ไม่ไม่จริงๆเขาเรียกว่าพระพุทธรูปเกศบัวตูม
ฮะ ครับ เพราะว่ารูปทรงจะเป็นลักษณะ
เขาจะไม่เรียกเขาจะไม่เรียกดอกบัวตูมไม่ใช่
ครับ
จริงๆถามว่าเรียกได้ไหมมันก็ได้แต่ว่าในภาษาพระภาษาเซียนพระที่เขาเรียกว่า
บัว
เกศบัวตูมศิลปะแบบเกศบัวตูม
ครับ อ่า ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ถ้าพูดถึงว่าพระพุทธรูปที่องค์ใหญ่ที่สุดเนี่ยตอนนี้เราเห็นในในกรุงเทพที่หนึ่งแหละ
ครับ
แล้วก็องค์ที่ใหญ่กว่านั้นอีกก็มีที่อ่างทองก็คือวัดม่วง
วัดม่วงแต่คนละปาง
นั่น ใช่องค์นั้นเป็นปางมาวิชัย
เป็น ปางมาวิชัย
สูงเก้าสิบสามเมตร
สูงมากครับ
พุทธลักษณะเนี่ยสวยงามทั้งคู่
ครับ
นะใครอยากจะไหว้พระใหญ่เนี่ยมีที่อ่างทองที่หนึ่งแหละใกล้ๆกรุงเทพไง
ครับ ครับ
ใช่ไหมปีใหม่อยากจะไปไหว้ก็ไปไหว้ที่อ่างทอง
ไม่ไกล ขับรถไป ครับหรือจะ
อยากจะมาไหว้องค์ที่สองก็มาไหว้ที่นี่เลยวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ครับ หรือจะตามรอยเราก็ได้ตามคลิป
ใช่ แล้วอย่างที่บอกแหละคือวัดปากน้ำเนี่ยเดิมทีก็คือเป็นวัดเก่าแก่มาแต่โบราณเนี่ยแล้วก็มีคลองล้อมรอบก็เหมือนกับเป็นเกาะอยู่ตรงนั้น
ยุคไหนพี่สร้าง
อยุธยา
แสดงว่าวันที่เราไปวันเนี้ย กลุ่มลักษณะวัดที่สร้างขึ้นมาเนี่ย อยู่ในยุคใกล้เคียงกันหมด
ยุคอยุธยาทั้งหมด
ครับผม
ก็คือ เก่าแก่หมดนะ
เก่าแก่
เออมีแต่ความเก่าเพราะฉะนั้นเราไปในที่เก่าๆอ่ะเข้าใจป่ะ
<laughs> แสดงว่าก่อนที่จะเป็นเมืองหลวงเนี่ย ตรงเนี้ยมีก็มีความรุ่งเรืองของทางวัฒนธรรมอยู่
ใช
เพราะว่า
่ ใช่ใช่
ก่อนที่พระเจ้าตากจะล่องเรือมาใช่ไหมฮะ ก็แสดงว่าโซนนี้ก็เป็นโซนที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องของ
อืม แล้วพระเจ้าตากเขาล่องเรือมาทำไม
ก็หนีมาจากอยุธยาไงพี่มาตั้งเมืองไง
หนีมาทำไม
มาตั้งเมืองใหม่ที่พอล่องเรือมาวัดถึงวัดวัดอรุณวัดแจ้งอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ฮะ ก็ปักหลักที่นั่นเลย
ปักหลัก
ใช่ สร้างกรุงธน
เหรอ
ใช่พี่ ใช่ไหม
มึงรู้ขนาดนั้นเลยเหรอเอามึงพูดแล้วมึงถามกูว่าใช่ไหม
<laughs>
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะขอ tie-in สินค้าบ้าง
ฮะ
ซึ่งก็จะแนะนำในเรื่องของพญาภูริศาสตร์ที่คุณแดงพุทธศิลป์เนี่ยเขาสร้างไว้ในต่างๆรุ่นกันเอามาเทียบให้ดูกันว่าความงามในต่างรุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง
ฮะ